สวัสดีครับอยู่กับหลานบอยนะฮะกินไปสไตล์ลีนะครับแหมเห็นทะเลแบบนี้เห็นคนปอกมะพร้าว <laughs> ปอกมะพร้าวเห็นคนเดินเฮ้ยทำไมคนเดินน้อยจังวะ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ตลาดราไวย์นะครับผมเป็นตลาดขายของสดที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะก็มีโอ้ยของสดมากมายนี่ต้องมาที่นี่เลยนะฮะหาดราไวย์นะครับก็มีเนี่ยฮะกุ้งหอยปูปลามีกุ้งลายเสือมีหอยมีปูมีปูม้าปูเค็มปูเค็มไม่มีถุยปลาหมึกนะฮะในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับที่หาดราไวย์นะครับผมมีนะฮะนี่อะไรนะฮะ หอยชักตีนมีปูมีปูม้านะครับผมมีหลายอย่างนี่กุ้งมังกรเลยฮะกุ้งมังกรสดๆนะฮะกิโลพันกว่าครับนี่กั้งฮะเป็นๆเลยนะครับผมที่ผมเจอมานะฮะกั้งนี่กิโลประมาณนะ 1,000 บาทนะครับผมซัดมาฮะครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ร้านนะฮะเวลาเราซื้อของแล้วก็มาเนี่ยให้ร้านตรงข้ามเขาทำนะครับเขาก็คิดเป็นกิโลนะครับของผมเนี่ยซื้อมา1กิโลเขาก็คิด175 บาทนะครับน่าจะที่ร้านมุกดีนะครับผมก็กินนะฮะมาทะเลฮะนี่ฮะโอ้โหข้าว ผัดปูฮะกั้งโอ้โหกั้งนี่สดมากสดจริงๆนะครับร้านนี้ทำอาหารดีนะฮะแล้วก็มีกุ้งลายเสือครับตัวใหญ่มากนะฮะแต่กุ้งลายเสือเนี่ยเป็นกุ้งแบบกุ้งฟรีซนะก็เนื้อก็ เราหนาว่าก็พอได้นะฮะมาก็กินกันฮะผมก็สั่งกับข้าวนะฮะสั่งทำ2อย่างแล้วก็สั่งข้าวผัดปูมาอย่างหนึ่งนะฮะข้าวผัดปูนี่100 บาทนะครับผมกั้งทอดกระเทียมครึ่งกิโลนะฮะครึ่งกิโลแล้วก็กุ้งรวมกันเนี่ยเขาคิดค่าทำ175 บาทนะครับผมก็ หิวฮะ ลงเครื่องมานี่ก็เข้าที่พักเลยก็บึงรถมาแบบซัดเลยฮะมาหาดราไวย์แมลงวันตอมนี่มึงไม่ดูเลยแมลงวันตอม นะฮะโอ้โหผมก็ ซัดกั้งก่อนเลยครับกั้งอร่อยจริงๆนะฮะร้านเนี้ยผมมาประมาณสัก3ครั้งแล้วนะฮะกับข้าวนี่ไม่ผิดหวังเลยกั้งนี่แบบแกะมานี่แบบเนื้อเน้นๆเต็มเต็มหัวใจเลยฮะเข้าตาซ้ายกรรมการปะโถถุยแก่เกินนะครับกั้งนี่เขาอันเนี้ยผมว่าทำผัดกระเทียมนะฮะก็ครึ่งกิโลเนี่ยน่าจะประมาณสัก7ตัวได้นะฮะกินไม่หมดฮะคนเดียวแต่อร่อยจริงๆครับกั้งที่นี่นะฮะสดจริงๆครับผมแกะออกมานี่แบบโหได้เป็นเนื้อเน้นๆเลยนะฮะไปบางแสนครับ ไปบางแสนมาฮะกั้งฮะจานละ100 บาทโอ้โห เจอแต่เปลือกฮะไม่มีเนื้อเลยฮะก็บางร้านละกันเนาะบางร้านเนาะก็เวลาซื้อของสดนะฮะก็พยายามดูดีๆหน่อยฮะว่าแบบ แบบคงน่าจะมี skill นิดนึงฮะในการดูของสดนะฮะ หลานบอยนี่ก็หิวฮะโซโล่ฮะกินอาหารทะเลนี่ต้องแบบใช้มือแล้วฮะมือเปิบแล้วครับผม เดี๋ยวว่ากันฮะมูมามหน่อยครับเราอะมาคนเดียวไงเราก็โซโล่กันเต็มที่เลยครับแต่ร้านนี้นะฮะบอกเลยว่าทำกับข้าวอร่อยเลยนะฮะทำกับข้าวค่อนข้างอร่อยนะฮะผมมา3ครั้งนี่ก็มาร้านนี้กับข้าวนี่ก็การทำนี่ก็แบบอร่อยมากครับผมไม่ดูด มันต้องแบบดูจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนะซัดข้าวนะครับ กินข้าวไปปัดแมลงวันไปหุ้ยได้อารมณ์จริงๆครับผมปัดไปปัดมาฮะกุ้งลายเสือนะกิโลละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ขายเท่าไหร่วะ950นี่แหละแต่เป็นแบบกุ้งแช่มานะไม่ใช่กุ้งสดนะ เนื้อเนี่ยออกแข็งนิดนึงนะสำหรับผมเนี่ยออกแข็งนิดนึงก็ไม่ได้หวานมากฮะถ้าหวานนี่ก็ มันต้องเป็นกุ้งแบบกุ้งเป็นเนาะแต่ที่เจอเนี่ยเป็นกุ้งที่แบบว่าแช่มาละกุ้งแบบกุ้งแช่นะไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลานะคือแช่น็อกน้ำแข็งมาละกันเนาะแต่ก็ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ใช้ได้ก็ รสชาติก็ ไม่ได้หวานมากนะ ไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานมากอันเนี้ยฮะ กุ้งลายเสือของผมเนี่ยครึ่งกิโลเนี่ยประมาณสัก4ตัวได้ผมก็เอาไปย่างนะก็ กินไปก็ดูคนไปนะ ไปมันก็อร่อยดีฮะถ้าหิวข้าวนี่ก็เจอของที่เราชอบเจอเราถูกใจก็อร่อยครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้ค่อนข้างทำดีเลย ค่อนข้างจัดว่าดีเลยนะฮะแล้วก็อร่อยเลยนะครับผมก็ใช้ได้ครับผม ก็อร่อยฮะถือว่าสั่ง3อย่างนี่ก็ประทับใจครับผม เวลาเราไปหาร้านข้าวกินเนี่ยเราก็ควรจะหาร้านที่อร่อย อร่อยนะฮะเพราะว่าเสียเงินแล้วฮะไฟนี้นะฮะผมซื้อของสดเนี่ยหมดไปประมาณ900 บาท แล้วก็เอาเข้ามาให้ร้านเขาทำ175 บาทค่าทำนะฮะแล้วก็มีข้าวผัดปู1จานก็มีเครื่องดื่มเป็นโค้กนะเช็คบิลมาประมาณ300กว่าบาทนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ300กว่าบาทนะครับเนี่ยก็หาเวลาท่องเที่ยวกันนะครับผมก็มากินร้านนี้เป็นประจำนะฮะช่วงนี้ก็โควิดก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะผมนี่แบบ new normal มากนะฮะไปคนเดียวครับผมไปทำงานด้วยแล้วก็ เที่ยวด้วยท่องเที่ยวไปในตัวด้วยนะครับยังไงนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะฮะกลับมาทำคลิปให้แบบคนดูนะฮะก็พาไปไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อยู่กับหลานบอยกินไปสไตล์ลีนะครับแต่ก็ เปลือกกั้งนี่ค่อนข้างแข็งหน่อยฮะมันก็ ถ้ากัดไปกัดมานี่ก็อาจจะบาดปากได้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ อร่อยวะกูอร่อยแล้วกูหิวเนี่ยแกะยากกันในกั้งไงใช้ปากแกะไม่ได้ไงโดนนะดิ บาดปากอะดิไปแล้วครับสวัสดีครับผม